โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดี ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมโตจากช่อง Rokihta แล้ววันนี้เราอยู่เกม The Isle Version Evima อีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรามาอยู่กับตัวที่มีชื่อว่าเซราโต วันนี้เรามีแขกรับเชิญ ว่า เป็นน้องผมเอง ชื่อแฟนนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค แล้ว นี้เราจะมาเล่นเซราโตกัน อันนี้ก็คือศพคาโน่ที่ผมฆ่าตัวตายไปนะครับ จาก EP ที่แล้ว โอ้ย มันเริ่มหายไปได้ส่วนแล้ว ศพเริ่มรีศพเริ่มหาย
รีบกินดีกว่า
ไม่ต้องกินให้หมดนะไม่ต้องกินให้หมดเยอะ เอาหิวค่อยกินหิวค่อยกิน โตได้ 18% แล้วนะครับ ตอนนี้ วันนี้
ผมเพิ่ง14
ภารกิจของพวกเราก็คือ ฟาร์มจนถึง
เล่นเซรา100
<laughs> ไม่ใช่ถึง100ถึง3ก่อนถึงขั้น3ก่อนนะครับภารกิจเราวันนี้เหมือนเดิมเลยฟาร์มเซราให้ถึงขั้น3ก่อน มีอะไรอีกไหม
แถวนี้เซราเยอะ
อ่ะไม่เหลือละ
เราต้องระวังไอ้พวกตัวโตด้วยไม่งั้นเราโดนลุม
โอเคเราไปนั่งพักก่อนดีกว่า พี่โดนเฮลิลาโดดมาโหยังไม่หายเนี่ย แต่เหลืองละ
ตรงไหน
ใก
ตรง
ล้ตอนนั้นไงใกล้ตอนนั้นไง ที่เราเดินมากันเออ
ตก ตอนนี้ผมก็เหลืองก่อนหน้านี้ผมเดินตกหิน
นั่งพักก่อนเดี๋ยวได้ขั้น3แต่ครั้งนี้น่าจะไวกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเรามีโพแล้ว ไม่เหมือนตอนที่เราเล่นคาโน่ตอนเราเล่นคาโน่เรา ไม่มีอะไรกินแต่ตอนนี้เรามีของกินแล้ว โอเค
ตอนนี้เราขาดแค่2 ขีดอะ2 ขีดเราไม่มี
2 ขีดหายไปแล้วอ่ะเนื้อมันหายไปแล้วอ่ะ อันนี้บอกเลยเจอสลาด้วยกันพร้อมไฟอยู่
นก นกให้เท่าไหร่อ่ะพี่
นกไม่ให้นกไม่ให้
โอ้ย
นกไม่ให้อะไรเลยตอนนี้ โภชนาการที่เรามีก็คือ3จุดจะมีทีนอนแพ็คคิเซลา ตัว S ก็จะมีคาโน่ แล้วก็จระเข้แรปเตอร์ แล้วก็ดิบบี้ แล้วก็กวาง ส่วน 2 ขีดจะมี ยูโรสเตโกเปยเพียวแล้วก็แกะ โอเค ตอนนี้โต
ดิดี้เหรอ
19% แล้ว ฮะ
ไม่มีดิดี้เหรอ
มีก็ดิบบี้ไงก็บอกไปแล้ว ก็ เซรานั้นเป็นตัวที่ ต้องใช้ กินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะครับเซราเป็นตัวที่กินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์
ดิดี้ได้เหรอ
แล้วไม่ใช่ดิพูดผิดกินทั้งซากที่เน่าแล้ว กับกระดูกก็กินได้ครับซากที่เน่าแล้วก็กินได้
ก็งงตกใจเซรากินพืช
<laughs> แล้วก็ความสามารถพิเศษของมันก็คือการง้างกัดครับการง้างกัดจะทำให้ ไม่ใช่ดิ skill มันคือการง้างกัด ก็คือให้เรากดคลิกขวาค้าง
ค่ะ
เป็นการง้างกัดจะมีง้างกัดทั้งหมดกี่วิไม่รู้ลืมแล้ว แล้วก็ เซราจะมีความสามารถพิเศษก็คือการกัดติดอ้วกนะครับก็ตัวที่กัดติด จะมีข้อยกเว้นก็คือตัวที่ กัด ติดอ้วกก็ คุณสามารถโดนกัดติดอ้วกได้ จะมีจำกัดจะมี พูดไงดี ไอตัวที่ ไม่สามารถโดนกัดติดอ้วกได้จะมีอยู่2ตัวก็คือเซราด้วยกันแล้วก็ จระเข้จะไม่สามารถอ้วกได้
ผมเจอซากตัวอะไรสักอย่าง
จระเข้าไอ้มั้ง
แป๊บนึงนะพี่
อือฮึ
ว่า
ตอนนี้ขั้น2ละ 21% ให้อยู่ฟาร์มนี้ยาวแหละ กว่าจะเต็ม ไม่ใช่เดี๋ยวอาจจะตัดเป็น2คลิปนะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ คิดว่าเดี๋ยวจะอัดเต็ม ตีมาเลยแต่อาจจะอัดเป็น2เทค เดี๋ยวขอนั่งพักสแปมสักแป๊บ
พี่ไปแล้ว อันนี้พี่อยู่ไหน
มันก็อยู่ที่เดิมอ่ะ
โอเค นี่ผมรู้แล้ว ผมเห็นเนื้อที่ไหนได้เนื้อกบ
อือฮึ
ผมเลยจับตัวนี้ได้มา เหมือนให้ดู
อ่าฮะ
ฮะเสียงตัวอะไรอีกเนี่ย นี่ ผมว่าจะมีเซราตามมาแน่เลยในไม่ได้มีแค่พวกเรา โอ้ยตอนนี้พี่โตเท่าไหร่ละ
โตขั้น สองแล้วประมาณ23%มั้ง23เออ23%
เดี๋ยวผมก็ขั้นสองละตอนนี้อยู่ที่19%
อืม
โอ้ย มีซ่าอีกละ พี่ว่าถ้าดิวโลมานี่เราไหวไหม
ถ้าไซส์ใหญ่ก็ไม่ไหวอ่ะ ถ้าไซส์เด็กเอาไหวหมดแหละตอนเนี้ย
ราคาทั้งหมดแล้วเหรอ ยัง
หึเสียงอะไรวิ่งอ่ะ
ไหนตัวอะไรวิ่ง
เนี่ยเสียงมันมีตัววิ่งเมื่อกี้ เฮ้ย ไปมา
เวลาน้ำหนักเท่าไหร่นะพี่
175เฮลิลาแต่ส่วนถ้าเซอร์ลานน้ำหนัก ร้อยเอ้ย 1,300เข้าคาโน่เลย เฮ้ย อันนี้ไซส์2ได้24%แล้ว อยู่ตรงนี้ยาวๆอ่ะ
เนี่ยไอเสียงละเสียงตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เป็นเสียงแรปเตอร์นั่งหรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้เป็นหลุมอะไรอ่ะ
ไม่รู้ลองขุดๆไปก่อน ไม่มีฮะ เริ่มโตขั้น3แล้วเริ่มจะเข้าขั้น3แล้ว
ไหวจัง
อ๋อนี่ไงไอ้นกมันอยู่ตรงนี้
ไปตรงไหน เดี๋ยวเราแกล้งเป็นมิตรแล้วรอเอามันเอ้ย มันไม่เป็นมิตรกับเราแล้วเนี่ย มันเล็งพี่
อือฮึ ไม่โดนเว้ย เอาใหม่ไหมล่ะ คนใหม่มา ลงมันโดดมันลงโอ้ย ไม่ทัน เดี๋ยวสแตมมันก็หมด ไอ้พวกป่วน โอ้ยกัดไม่โดน โอ้ย
ซาคาโน่เริ่มเล็กลงเล็กลง หรือว่าเพราะเป็นเพราะว่าตัวใหญ่ลุกขึ้น
อืม
<laughs>
เฮ้ยไม่โดน
เล็งแต่พี่นะ
แล้วก็
อันนี้มันโตเต็มวัยยังเนี่ย
มันโตเต็มวัยแล้ว
พี่เล่นเหลืองยังเนี่ยโดนนกจิกหลายรอบแล้วนะ
เลือดไหลไรโนมันทำบีดไม่ได้
แต่ว่าเหลืองอะเลือดเหลืองยัง
เลือดพี่เหลืองนานแล้ว นกมันก็กัดไม่โดนหรอก อ่ะเลี้ยวนิดหน่อยมันไม่โดนแล้ว นะ เดี๋ยวแต่มันก็หมด เดี๋ยวแต่มันก็หมด
พี่ต้องรอให้มันชนหินอะ เป็นดู
ไม่ชนล็อก
มาอีกตัวมาอีกตัวสองตัวสองตัว
ปล่อยมัน
เข้าป่าดิพอพี่เข้าป่ามันจะได้ชน ตายหนึ่ง เอาซาคาโน่หายพอดี
ไม่หาย อย่าเพิ่งกิน กินเอง เองกินเลยก็ได้ มันได้3โพ ไม่ต้องกินให้แบบว่าไม่ต้องกินแบบกระเพาะเต็มแล้วยังกินนะกินเหรอพออันนี้ก็พอ
อันนี้นกเหรอ พี่ฆ่ามันได้ไงเนี่ย
ก็มันบินตกนะพี่
นกให้นกไม่ให้เลยโอ้เสียดาย ตัวอะไรที่มันแบบโภชนาการให้นกไหม
ไม่รู้
เริ่มมืดละ ตี 4ตอนนี้
ไม่ได้เริ่มมืดแต่เริ่มสว่างแล้ว อ่ะโอเคหมดละ ต้องไปหาอะไรต้องไปหาน้ำกินละไปหาน้ำกินดีกว่า ไปปะ
อ่ะ
เออไปดีกว่า
บ่อบนอ่ะมีเข้แน่นอนแล้วน่าจะไปกินบ่อล่างซึ่งบ่อล่างมียีรา
เราจะไปกินน้ำตรงนู้นทำไมเนี่ยเมื่อเราไปกินที่อื่นได้เอ้ย
เออมันมีบ่อใกล้เซาอยู่
เจนนะ ไปเวทเสร็จไม่ได้ไปเซาอาจจะเจอเค
เวทเวทเวทเอสเซเวทเอสมีคาโน่สองตัว
บอกใกล้ บอกใกล้เซาก็ไม่รู้ว่าจะ เจออะไรอีกไหม บอกใกล้เซาอาจจะโดนเคได้ มีโอกาส
มันมีแค่อยู่บ่อใกล้เซาเด่นเหรอ
มีใครจะไม่มี มีอยู่แล้ว 30% ละ
ผมกับพี่ห่างกัน5%อ่ะ <laughs>
แค่น้ำกินน้ำก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเคหรือเปล่าเพราะบางทีน่ะ บางทีมันก็มีเคเหมือนกัน พี่คิดว่าไม่น่ามีนะ
บ่อเนี่ยมันคนมาน้อยส่วนใหญ่เขาน่าจะไปเซาเพนเนี่ยแหละเคอะ
มันเป็นที่พักไง เอาให้พักเคอ่ะ
อ๋อเคย้ายบ่อ
เออ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่น้อยอ่ะแต่มันก็มีอ่ะ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ถ้าเจอเคเด็กอ่ะก็น่าจะไหวอยู่ สักพักแจ็คพอตไปเจอเคกำลังข้ามบ่อ
เอ้ยถูกทางเปล่าวะ วิ่งวิ่งเดี๋ยวก็หลงไอ้เหี้ย ไม่น่าจะถูกแล้วแหละลองวิ่งวิ่งไปก่อน ถ้าเจอแหล่งน้ำ จำทางไม่ค่อยได้ จำได้ถ้าเกิดวิ่งมาทางนี้เราก็จะเจอทางขาว วิ่งมาทางนี้เรื่อยๆเดินบ้างเลยสแตมจะหมด เอ็งสแตมเหลือเท่าไหร่แล้วนะ
ยัง70อยู่
ก็เดินเดินบ้าง ไม่ต้องวิ่งเยอะ เวลาเอ็งเลี้ยงสแตมไม่เป็นเอ็งแตกเลยนะบอกก่อน
โอ้โห ผมว่าเซราทำ multi ก็ดีนะ
multi 5%น่ะเซิร์ฟเนี่ยเอาไง
จริงเหรอ
ก็บอกอยู่พื้นฐานมัน 5% ไอ้ที่เล่นๆกัน 95% โอ้โหนั่นมันเซิร์ฟมันปรับให้
โอ้
พวกส่วนใหญ่เขาไม่ได้เล่น multi กัน เวลาเขาเล่น ACC Gastro Congen อะ Gen ส่วน Gen 1ก็อัพเพิ่มขึ้นมาเป็น Humania Hyper กันบีด
เอากิน ไปเรื่องของกินฮิวแน่ๆแต่ตัวไม่มีกินฮิวคือแบบ
เดินไปเดินไป เดี๋ยวใช้3เดือนแล้ว น่าถูกทางอยู่มั้งเนี่ย
<laughs> มั้ง
33 เอ้ย 32% โอเค จำ เหมือนว่า ดูแบบ ถ้าเกิดตรงนี้น่าจะเป็นทะเลใช่ไหม ได้เสียงนกละได้เสียงนกละ นี่ไงใช่ปะวะเออนี่ไงทะเล แล้วเกิดเราเดินตรงนู้นอีกก็เจอน้ำ โอเค ต้องลองพวกเคย้ายบ่อ ให้ดีเลย แต่ไม่น่ามีหรอกมั้งเฮ้ย
ผมว่านะถ้าเคจะมาทางนี้ก็เป็นเคน้ำเค็มอะ
งั้นต้องตัวใหญ่แล้วไง
ใช่ เพราะน้ำเค็มใกล้กว่าเยอะ ถ้าจะมาตรงนี้จริงนะปกติเขาน่าจะไปอ้อมทางพีเอ็นหรือก็ทางสวอมอะไม่น่าจะมาทางนี้หรอก
มาโอเคได้ perk 3แล้ว อันหนึ่งอัพกินฮิล 33% ได้ perk 3โอเคไป
บีบีบี ดอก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 สิบีดีดอก บีดีดอก บี
เอ๊ะตรงไหนวะ ดมหาน้ำ
ผมว่าพวกเราหลง
ดมหาน้ำแบบ มันอยู่ใกล้ๆน้ำแล้วแหละ เดาว่าอยู่ใกล้ๆน้ำแล้ว ดมนานๆหน่อย ตอนนี้ถึงตรงนี้ อ๋อ เราต้อง พี่ว่าน่าจะต้องขึ้นไปอีก ใกล้ถึงแล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน แต่ใกล้ถึงแล้ว จะพอจำทางได้อยู่
One picture, one success. One picture, one success. ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊ะมันทางไหนกันแน่วะเนี่ยเอ้ยจำได้มันอยู่แถวนี้นี่หว่า
ผมว่าเราหลงละ ลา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 
ไหนลองดูดิมันอยู่ไหน
Criminal criminal.
อ๋อ ไปอีกหน่อย ไปกันต่อ ว่าอันนี้มันไปนี่แล้ว เดินมาตามทางนี้ เดี๋ยวก็ถึงน้ำแล้ว
พี่ว่า Path of Titan กับ The IL อันไหนสนุกกว่ากัน
มันก็สนุกทั้งคู่แหละมันไม่มีอันไหนสนุกกว่ากันหรอกมันแล้วแต่คนอะ
ส่วนตัวผมว่า ผมชอบ The IL มากกว่า
Path of Titan เป็นแบบ ของอันนี้จริงๆเลย มันไม่ใช่แบบ The Isle มันจะเป็นเหมือนแบบ ไดโนเสาร์อันเนี้ยเหมือนเป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่ะมีไดโนเสาร์พวกนี้ก็เป็นมนุษย์สร้างขึ้นคือเราอยู่ในยุคปัจจุบันแต่แค่ว่า เรา สร้าง อะไรนะเอ็มไม่กินก่อนเลยเดี๋ยวพี่นั่งพักแต้มแบบ
อันนี้คือตามเรื่องคือเหมือน Jurassic World เลยใช่ไหมก็คือเราเกิดมาจาก
โอ้ยชี้คาโน่คาโน่คาโน่ แพ้
ไหน
ตัวใหญ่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 
กี่ตัว
ไม่รู้ จะสู้ไหม
กี่ตัวกี่ตัว เราจะไหวเหรอเขาวิ่งเร็วนะ
แต่เรามีสองตัวนะ
พี่ว่าไหวปะล่ะ
ไหวอยู่พี่ว่าไหวอยู่ปะ ลองปะ ย่องย่องไปย่องไปข้างหลังย่องย่องย่อง
เขากินน้ำเหรอ
เขากินน้ำอยู่กินน้ำอยู่
เราต้องกัดให้ติดอ้วก กัดปกติมันติดอ้วกไหมเนี่ย
มาเร็ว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 
โดน
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะดิบไหม วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปโอเคโอเค มานี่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  เรามากินน้ำของเรานี้ด้วย
สักพักเขามาตู้
เสือไม่ เสือไม่มีแค่เว้ย แม่งกิน
เขาไปแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ไม่
เดี๋ยวน่าจะมา
เดี๋ยวเรากินน้ำเสร็จเราพักสักหน่อยแล้วนะ โอ้ไม่ได้กัดเลยเมื่อกี้กัดไม่โดนอ่ะ
เมื่อกี้ผมกดชาร์จหนึ่งแล้วก็วิ่งมาชาร์จหาเขาแล้วเขาก็วิ่งมาชนผมพอดีผมก็กัดเขาพอดีเขาน่าจะติดอ้วกอยู่ เดี๋ยวน่าจะไม่เยอะ
ดูดิอ้วกเองลดปะล่ะถ้าไม่ลดแสดงว่าไม่โดน
ไม่ลดไม่โดน
ไม่โดนนะดิ
แสดงว่าผมโดนเขาตีฟรีโดนไปทีนึง ยังเขียวอยู่เมื่อกี้เหมือนเขาแบบชนระยะประชิดไงมือไม่ได้แรงมาก
เอาแล้ว มันก็150เหมือนกันแหละระยะประชิดจริงๆอ่ะแต่เองโดนชนหางเลยไม่เจ็บ โอเค งั้นเราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน